ในฐานะผู้แทนราษฎรคนหนึ่ง ของประเทศ จึงขอใช้โอกาสตรงนี้ ถามนายกรัฐมนตรี3ข้อ และขอให้นายกรัฐมนตรีช่วยตอบด้วยตนเองด้วยครับ ในฐานะที่นายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร เป็นผู้คุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร และเป็นผู้ประกาศนโยบาย จะทำหลักนิติธรรม ที่เข้มแข็งให้กับประเทศ คำถามที่หนึ่งครับ นายกรัฐมนตรีมีนโยบายจะปล่อยให้เกิดการนำคุกทิพย์โมเดล ที่ทำลายหลักนิติธรรมยับเยินมาใช้ซ้ำสองอยู่ไหมครับ คำถามที่สอง ระเบียบใหม่ที่กระทรวงยุติธรรมกำลังจะเข็นออกมา เรื่อง การกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกคุมขังนอกเรือนจำ หรือแปลง่ายๆ ไปติดคุกที่บ้านได้ ซึ่ง ได้มีการประชุม คณะกรรมการราชทัณฑ์ไปแล้วครั้งหนึ่งเท่าที่ผมทราบเมื่อ 11 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่ง การกำหนด กฎระเบียบนี้ นโยบายฝ่ายบริหารย่อมมีส่วนสำคัญ ขอถามว่า ระเบียบที่จะเปิดโอกาสให้ไปติดคุกที่บ้านได้จะรวมคดีทุจริต รวมคดีมาตรา 157 ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบให้ไปติดคุกที่บ้านแทนเรือนจำได้ด้วยหรือไม่ และรวมหรือไม่ ขอความกรุณาอย่าตอบว่าขึ้นอยู่กับกรรมการราชทัณฑ์ ที่อ้างว่ามาจากหลายหน่วยงาน เพราะมันนี่มันลิงหลอกเด็ก เพราะว่าถึงวันนี้ ท่านประธานอาจจะไม่ทราบ มีผู้ไปยื่นร้องต่อองค์กรต่างๆเฉพาะกรณี นักโทษเทวดารวมแล้ว 24 เรื่อง ทั้งอยู่ที่ปปช. ผู้ตรวจการแผ่นดินศาลฎีกาแผนกฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแพทยสภาอัยการสูงสุดและแม้แต่ที่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลถึง 6-7 เรื่องแล้ว พูดมาทั้งหมดเพื่อสรุป เตือนนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและพวกได้ทำกับหลักนิติธรรมของประเทศไว้ จะเป็นระเบิดเวลาที่ตั้งไว้ระเบิดใส่ตัวเองในอนาคต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บันดาลให้ทุกท่าน ดวงตาเห็นธรรม โดยทั่วกันด้วยเถิด